แรกก็คือกลุ่ม อันที่สองคือกรรมการนะคะ กรรมการก็ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง กิจกรรมนะคะ กิจกรรมเมื่อกี้เราบอกว่าทำอะไรนะทำดอกไม้จันทน์เนาะตอนนี้เนาะ ดอกไม้จันทน์ อนาคตเราจะทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ทำของชำร่วยใช่ไหมกิจกรรมของกลุ่มทำของชำร่วย อย่าเพิ่งกลัวที่จะรวยสิเนาะ ทำอะไรอีก จัดดอกไม้ เนี่ย ดอกไม้ จัดผ้า หาโลง ไม่ใช่ทำโรงขายนะ แต่ให้รู้จักประสานจัดการให้เขา เวลาคนในบ้านเสียชีวิตอ่ะเขามีโอกาสได้มานั่งวางแผนไหม ไม่มีนะคะ เพราะนั้นเขาจะรู้สึกแต่เสียใจ เพราะฉะนั้นคนที่ไปจัดกิจกรรมให้เขา เราควรจะรู้จักทุกด้าน